สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Ceng Gamer TV เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะ รีวิว เอาชีวิตรอดตอนที่2นะครับ ในตอนนี้พี่ทีเกมเมอร์ไม่มานะครับ เขาไปหาหมอครับ แล้วนั้นเราก็ฉายเดี่ยวนะครับ มันเริ่มสร้างบ้านกันเลย ทำไมแหลกจัง ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อตรงนู้นด้วย ต้นไม้จะพังเปล่าวะ ไม่พัง เสียดายไม้ว่ะ เป็นไรหาใหม่ เราจะเอาชีวิตรอดเราต้องรอดให้ ได้นะครับ อย่าตายเด็ดขาด ตายนี้จบเฮครับเรา เสียท่าเลยครับ อ้าวกดผิด สร้างบ้านกันนะครับ ต้องลงไปหาไม้อีกพิธีทีเกมเมอร์ทีวีไม่มา จ่อยเลย ผมจะลงไปขุดไม้นะ ลงไปข้างล่างไปขุดไม้ ทราบว่าสงสัยพิธีจะขุดหมดแล้วมั้ง โอ้จะตายไหมเนี่ยเรา จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เขานี่ก็ชันจริงๆครับพอจะมีทางนะครับ โชคดีครับที่มีทาง ถ้าไม่มีทาง โอ้ย เกือบ นี่แหละ เกาะร้างก็อย่างนี้แหละ ชัน ลาขึ้นก็ขึ้นยากนะครับ โอ้โห อย่างสูงครับ สูง เกาะนี่ไปเดินไปตรงนู้นเนี่ยก็สุดครับ แล้วก็จะมีเกาะอยู่ข้างๆ เกาะกระติ๊ดนึงนะครับ นะครับ เท่าขี้เล็บเลยครับ 3-4 บล็อกเองครับ โอ้ ตรงนี้ สามารถจัดเป็นสวนดอกไม้ได้ครับ สวยครับ แหลกจังเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม้ ถ้าไม้หมดเลย เอ้ย เมื่อกี้เห็นแบบเหมือนแอปเปิลนะ นั่นเลยต้นไม้ นี่ไงครับ แมีแอปเปิลนะ ต้นไม้ไปปลูกต่อ มีแอปเปิล2ลูกเลย มันจะมีทอง ทำแอปเปิลทองเนาะ จะได้ ในตอนที่1พี่ทีบอกแถวนี้มีเงิน โอ้ จริงๆครับ อุ๊ย โอ้ย นี่ลดไปครึ่งนึงครับ นี่ เงิน ที่บอกในตอนโน้นนะครับ เฮ้ย ขุดแล้วจะหายเปล่าวะ เอ้า เราต้องเอานี่ไปคราฟก่อน คราฟแม่งที่นี่แหละ แค่นี้ก่อน นี่ครับ ได้แล้วครับ กำลังขุดนะครับ รอสักครู่ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ และคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย